สวัสดีค่ะทุกคน พาน้องหมาออกมาเดินเล่นค่ะ <laughs> จริงๆแล้วว่าจะลัดป่าไปทางข้างหลังนะคะ แต่ว่ากลัวน้องหมาเลอะเนาะ ก็เลยพากันเดินมาทางถนนเนาะ ตอนนี้นะคะหิมะก็ได้ละลายหมดแล้วนะทุกคน ทุกคนอันนี้นะมันคือก้อนหินเล็กๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย เวลาที่หิมะตกใช่ไหมคะ เขาก็จะเอามาโรยไว้นะคะ เพื่อที่จะกันลื่นนะทุกคน เวลาเกาะเป็นน้ำแข็งเนาะ ยางรถของเรามันก็จะได้เกาะกับเอ่อ ก้อนหินเล็กๆอันนี้ด้วยนะ มันก็จะทำให้ไม่ลื่นนะคะ ตรงนี้นะทุกคนก็คือสถานีเอ่อ รถไฟนะ ที่ว่าเวลาเขาจะเข้าเมืองกันนะคะ เขาก็จะมารอตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีนะคะที่ให้จอดจักรยานด้วยนะทุกคน <laughs> นี่แหละค่ะ ชีวิตก็จะเป็นแบบนี้แหละ slow life เนาะ ไม่เร่งรีบนะคะ โอ้โห สะพานนี่ชนล้างไง โอ้โห
Das ja, ja, <laughs> alles bisschen alt.
มัน มันเป็นเหล็กเนาะ สตาร์นะ
Ja, ja, also.
มีคลองเล็กๆด้วยนะทุกคน <laughs> หิมะมันก็ละลายแล้วค่ะ ตรงนู้นน่าจะเป็นคอกม้า หืม ตรงนี้นะคะนี่ ต้นไม้ใหญ่เนาะ สองข้างทางเลย ส่วนทุกที่นะคะ เขาก็จะมีเจ้าของนะทุกคน ดูหมาของเราไปทั่วเลย โอ้โห ต้นนี้ต้นใหญ่มาก มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะทุกคน ถนนก็ค่อนข้างจะเละนะคะ เพราะว่า หิมะมันเพิ่งจะละลายเนาะ มันก็เลยแฉะๆนะทุกคน
Für
อือฮึ
Graf, Gräfin,
อ่าฮะ
das waren die Chefs früher vor hundert Jahren, die alte Gräfin,
อือฮึ
mit der haben wir schon gesprochen.
เดี๋ยว
Das ist die alte Frau gewesen.
อย่าอย่าอย่า
Das ist noch immer die Chefin von
อือฮึอือฮึ
Und denen gehört ganz, ganz viel Land.
อือฮึ
Und jedes kleine Schloss, die haben viele so kleine Schlösser, hat immer einen kleinen Park, wie hier mit Bäumen
อือฮึ โย อือฮึ อือฮึ
und Teich und Wasser zum Spazieren.
อือฮึ โย
Für sich selber.
แฟนอธิบายให้ฟังนะคะว่านี่คือชล็อตเนาะก็เหมือนกับปราสาทเก่าๆนะคะ ของพวก ราชาอะไรประมาณนี้แหละทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ เหมือนกับสวนของเขานะคะ ตอนนี้ดูสิทุกคนสวนนะ S I ตอนนี้น้ำมันเป็นน้ำแข็งไงทุกคน โย ขอบคุณค่ะ นี่จะทุกคน บริเวณนี้ทั้งหมดนะคะ เป็น พื้นที่ของปราสาทเก่านะคะ
Das ist die Kirche,
อือฮึ
der alte Tempel.
อือฮึ ตรงนู้นก็จะเป็นโบสถ์ ต้นไม้นะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยนะทุกคน ทุกคนคะ ตรงนี้ก็คือป่ากระเทียมเนาะที่บีเคยพาทุกคนนะคะ มาเก็บเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มัน มันไม่มีนะทุกคน เอาไว้ เอ่อ ปีหน้านะคะ เดี๋ยวบีจะพามาเก็บใหม่ <laughs> ก็เลย ผ่านเข้ามานะคะ ก็เลยแวะเข้ามาดูนะคะ นี่เลย นี่แหละ ทั้งป่านี้เลยนะนี่ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ไปจนสุดไม้นั่นเลยที่เขาทำเป็น ที่กั้นไว้เนี่ยทุกคน ข้างในนี้ก็จะเป็นป่ากระเทียมเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะก็ช่วงคริสต์มาสเนาะทุกคนเขาก็จะติดไฟนะคะ บ้านหลังนี้ติดไฟเยอะมากเลย พวกเรานะคะอยู่นอกเมืองเนาะทุกคนมันก็จะไม่ค่อยวุ่นวายนะคะ ก็จะค่อนข้างเงียบๆนะคะ รถลาก็วิ่งไม่เยอะนะทุกคน ตอนนี้นะทุกคนเราก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่เรานะคะ พาน้องหมาเนาะไปเดินมานะคะดู เดี๋ยวบีนะคะจะให้แฟนของบีนะคะทำความสะอาดน้องหมาเนาะ ส่วนตัวบีนะคะ เดี๋ยวบีก็จะเก็บขี้หมานะคะ ตรงสวนบ้านของบีเนาะ เพราะว่านะคะ เวลาเดินออกมาเนาะ มันก็จะได้ไม่ต้องระวังนะคะ ก็จะได้เดินออกมาเลย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราก็นะคะ จะไปเหยียบขี้หมานะทุกคน ก็ยังไงนะคะ คลิปนี้เนาะ บีก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บีก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ